กินเปล่ามาลูกอ่ะ อือหืออ๋อโอเคค่ะรู้แล้วค่ะ มีต่อมีมีมีจับด้วยนะจับบ่า กินไหมลูกตัวเล็กเร็ว อ่า ที่นี่เขาแบบจะเขาแบบไม่ดุร้ายเหมือนน้องลิงเนาะน่ารักอ่ะดูดิ <laughs> ดูแอบมองอ่ะ อ่ะ อ่ะค่ะ แล้วแล้วมือเขาจะแบบนิ่มๆอ่ะ มือเขานิ่มๆไม่มีเล็บแบบเหมือนลิงเนาะ เอาไหมโบ๊ทเขาเหยียบหัวหนูให้ดูดิ ถ่ายดิ <laughs> อ่ะ โอ้โหเธอนี่จะเหยียบหัวฉันอยู่แล้ว
นี่ตัวเล็กมาแล้วตัวเล็ก
อุ้ยตัวเล็กน่ารักอ่ะ อ่ะเอาไหมคะ อ่ะเอาไหมคะ
อ้าวหล่น
เอาหล่นลูก เอาใหม่เอาใหม่เอาเลยมันใหญ่เหรอ
มันใหญ่ไปอะพี่ เอาหล่น
เลยดูดิ
กินถั่วอะไรดีตัวเนี้ย
นี่เธออ่ะ